เดี๋ยวจะพากันนอนดึกกันหมดนะครับวันนี้ คืนนี้จะไม่นอน
ของของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงคนรักดังถนอมใคร จะชิงของใครใครยอม ถึงจนอดออมไม่ยอมขายให้ใคร รักของใครของใครก็ห่วง รักใครใครก็ต้องห่วง ห่วงคนรักดังดวงใจ ใคร จะยอมยกไป ให้ใคร รักใครก็ ใคร ต่างห่วงไว้ครอบครอง เธอเป็น ของรัก ของห่วงที่ห่วงอาลัย เป็นดวงใจ ฉันจึงห่วงใย ไฟปอง กายและใจของเราต่างเป็นเจ้าของ หากไม่ครอบครองเดียวของรักต้อง หลุดลอยไป รักจริงถึงห่วง ไม่ใช่หลอกลวงรักจริงถึงห่วงดวงใจ จะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใคร แม้นใครชิงแย่งไป ฉันยอมตายเอ่ย
ร้องผิดนะครับ ต้องขออภัยคุณตาถนัดศรีด้วยนะครับผมขออภัยจริงๆนะฮะร้องผิดนะฮะ เพลงนี้นะฮะก็เป็นเพลงที่ไพเราะมากๆอีกเพลงหนึ่งเลยนะครับผมผมก็ชอบนะฮะเดี๋ยวไปฝึกร้องมาให้ดีกว่านี้อีกนะครับผมขออภัยจริงๆนะครับคุณตา <laughs> อ่ะนะครับจบไปนะครับผมกับบทเพลงหวงรักนะครับ